สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูต้นของแกลดิโอลัสนะคะ ที่มุมเกษตรปลูกเอาไว้ตั้งแต่วันที่สามเดือนสิบเอ็ดนะคะ วันนี้เป็นวันที่สิบสี่นะคะ เดือน เดือนมกราอีกปีหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็อายุของเขานะคะได้ เอ่อ สองเดือน กับอีกสิบวันพอดีนะคะ ก็มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้ดูว่าเป็นยังไงแล้วนะคะ ก็มีบางต้นนะคะที่เขายังไม่ ไม่งอกนะคะ บางต้นเขาก็เพิ่งงอกนะคะ นะคะ อย่างว่าก็คือมุมเกษตรเนี่ย เก็บหัวของเขาไว้นานเกินนะคะ จนเขาแห้งนะคะ ทำให้เขาเกิดช้านะคะ แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่มุมเกษตรพบก็คือ มุมเกษตรเนี่ยปลูกนะคะ โดยการฝังหัวของเขาเนี่ยตื้นมากนะคะ ตอนนั้นมุมเกษตรเหมือนจะฝังลึกหนึ่งนิ้วนะ แต่พอตอนนี้มาดูก็คือหัวเขาโผล่ออกมาแบบนี้นะคะ โผล่ออกมาเกือบทุกหัวเลยนะคะ มันก็เลยเป็นปัญหาในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของความร้อนนะคะ ความชื้นไม่พอนะคะ ทำให้เขางอกช้านะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าแบบ เขา เขาหัวตื้นๆแบบนี้เนี่ยก็คือ เอ่อ ต้นของเขาจะยึดได้ไม่แข็งแรงนะคะ เขาก็มีโอกาสที่จะล้มจะอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมุมเกษตรต้องหาวิธีแก้ปัญหานะคะ ว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาได้ยังไงบ้างนะคะ อืม ไม่รู้ว่าควรจะหาถุงที่ใหญ่ขึ้นนะคะ หรือว่าควรที่จะเอาเขาไปใส่กระถางแล้วก็กลบดินเพิ่มนะคะ แต่ว่าเอ่อถ้าจะให้ถอนเนี่ยมุมเกษตรก็คงจะไม่ถอนนะคะ เพราะว่าถ้าถอนแล้วจะกระทบกระเทือน เอ่อ ถึงรากของเขานะคะ ทำให้เขาชะงักการเจริญเติบโตได้นะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรอาจจะใช้วิธีการ กลบนะคะ ในกรณีที่ถุงที่ยังมีที่เหลือพื้นที่เหลือแบบนี้เนี่ย มุมเกษตรก็อาจจะเพิ่มดินลงไปนะคะ แต่ว่าบางถุงเนี่ยก็คือเขาไม่มีพื้นที่แล้วนะคะ ก็คือเขาเต็มเลยแบบนี้เนี่ย มุมเกษตรก็คงต้องหาถุงที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ สูงขึ้นนะคะ มาสวมครอบอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ กลบดินทับไปนะคะ หรือว่าไม่อย่างนั้นก็ควรที่จะเอากระถางนะคะ ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ยกถุงเขาไปใส่ แล้วก็เอ่อคงจะกลบดินเพิ่มนะคะ นี่ก็เป็นวิธีที่มุมเกษตรคิดไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีวิธีที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกมุมเกษตรได้เนาะ แล้วก็อย่างว่าก็คือตั้งแต่มุมเกษตรปลูกมาเนี่ยไม่มีเวลารดน้ำเลย ทำให้เขาโตช้านะคะ แต่จริงๆแล้วกลาดิโอลัสเนี่ยถ้าเราแบบดูแลดีๆนะคะ สามเดือนเราก็สามารถที่จะเห็นดอกเขาได้แล้วนะ แต่ชุดนี้ของมุมเกษตรนี่ก็คงจะช้าเลยแหละ เพราะว่าสองเดือนแล้วนะคะ บางต้นก็เพิ่งเกิดนะคะ <laughs> บางต้นก็ยังไม่เกิดนะคะ เนี่ยอย่างหัวพวกนี้นะคะตื้นมากนะคะ ทำให้แบบเขาได้รับความชื้นไม่พออ่ะ เขายังไม่เกิดนะ เดี๋ยวมุมเกษตรลองขุดมาให้ดูนะ หัวเขาไม่เน่านะ หัวเขายังไม่เน่านะคะ นี่ เขากำลังจะ ทำไมกล้องมัวมัว กล้องมุมเกษตรมัวมากนะคะ มือก็เปื้อนอีก โฟกัสไม่ได้อีกก็ไม่เป็นไรเนาะ เขากำลังจะเกิดนะคะ มุมเกษตรเนี่ยฝังเขาตื้นเกินนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะ ที่จะปลูกเนี่ยก็ควรที่จะฝังเขาให้ลึกนะคะ ลึกอย่างน้อยสัก นิ้วหนึ่งจากหน้าดินนะคะ นิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ กำลังดีมุมเกษตรว่านะคะ แล้วก็ควรจะใช้ถุงที่ยาวๆหน่อยสูงๆหน่อย แล้วก็เรา ใส่ดินนะคะ ใส่ดินอย่าให้เต็มแล้วกัน ให้เหลือสักนิ้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาที่แบบถ้าต้นเขาโตเขาสูงแล้วเกิดเขาตัวใหญ่ต้นใหญ่แล้วก็แบบเขาเอ็นอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้แบบเอ่อเติมดินลงไปได้เนาะ เพื่อประคองต้นนะ ของมุมเกษตรก็ถือว่าพลาดไปนะ ที่จริงไม่ใช่การปลูกครั้งแรกนะ มุมเกษตรอ่ะ ปลูกแกลดิโอลัสมา หลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้นี่เป็นอะไรที่แบบพลาดมากนะคะ ด้วยความรีบด้วยแหละ แล้วก็อย่างว่าก็คือไม่มีเวลาแล้วแบบปล่อยเขาไว้นานมากจนหัวเขาลีบนะคะ มุมเกษตรก็เลยแบบรีบปลูกนะคะ แล้วพอเรารีบปลูกปุ๊บนี่ก็คือแบบเราไม่ค่อยได้ใส่ใจเขา คือไม่รู้เพราะอะไรนะคะ มุมเกษตรก็ พลาดไปนะคะ ก็แต่ว่าก็เป็นผลดีนะคะ คือเราได้เรียนรู้นะคะ ไปพร้อมๆกับมุมเกษตร ถ้ามุมเกษตรไม่ทำแบบนี้เพื่อนๆก็คงจะไม่เห็นนะคะ ว่าข้อเสียของการที่เราปลูกตื้นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็ถือว่ายังมีข้อดีอยู่นะคะ ที่ที่ความผิดพลาดครั้งนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ดีๆให้มุมเกษตร แล้วก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆด้วยเนาะ นี่เห็นไหมเขากำลังงอกออกมานะคะ บางต้นที่เขายังไม่งอกเนี่ยส่วนใหญ่เขาเขาเขาจะยัง เอ่อ โอ้หัวนี้นะคะเขากำลังมีรากนะคะ ดึงรากเขาขาดไปแล้วนะคะกำลังมีรากกำลังจะงอกนะคะ ดึงเขาขาดไปแล้ว ที่มุมเกษตรไม่อยากจะดึงเขามาปลูกใหม่ให้ลึกกว่านี้ เพราะมุมมุมเกษตรกลัวเดี๋ยวจะอย่างบางหัวเนี่ยเขาจะมีรากแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบถ้าเราดึงเขาเนี่ยเขาก็จะ นี่เห็นไหม มุมเกษตรนี่ปลูกตื้นมากนะคะ หัวนี้นะคะเขาก็ เอ่อ มี งอกออกมาน้อยๆแล้วนะคะ ก็ฝังให้ลึกลงไปอีกนิดนึง อย่างน้อยก็หนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็อย่างที่มุมเกษตรบอกนะ ดูซิตื้นมากเลย โอ้โห มุมเกษตรนี่นะ พลาดจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้ไม่ศึกษาข้อมูลนะ ความรู้ก็มี คือไม่ใช่ไม่เชิงว่าความรู้ก็คือแบบข้อมูลก็หาไว้นะคะ แล้วก็ประสบการณ์การปลูกก็ <laughs> ก็เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นดอกไม้ที่อย่างว่าคือมุมเกษตรปลูกมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แต่ก็ยัง โอ้โห ยังพลาดนะคะ คือเราฝังตื้นแบบนี้เนี่ยก็คือ เอ่อ ช่วงนี้อากาศร้อนใช่ไหม แล้วเวลาเรารดน้ำเนี่ยก็คือ เอ่อ เขาจะแบบซึมไปชื้นข้างล่าง แต่ว่าหน้าดินเนี่ยเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแกลบนะคะ หน้าดินเขาจะไม่ชื้นไง แล้วก็ยิ่งเขาโดนความร้อนปุ๊บก็คือเขา เขาแห้ง แห้งจากหน้าดินลงไปใช่ไหม ก็จะทำให้ เอ่อ หัวของเราเนี่ยที่อยู่ตื้นๆเนี่ย เขาไม่ได้รับความชื้นนะคะ ความชื้นไม่เพียงพอนะคะ ทำให้เขาเกิดช้าอย่างของมุมเกษตรนี่แหละนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือไม่มีเวลามารดน้ำเลยนะคะ ปลูกแล้วก็แบบ เห็นไหมข้างบนนี้จะชื้นไม่ทั่ว เพื่อนๆเห็นไหมคะ ข้างบนนี้จะชื้นไม่ทั่วนะคะ นี่ไงชื้นไม่ทั่วนะคะ ก็โอ้โห เขาพยายามที่จะงอกนะคะ ข้างบนนี้จะชื้นไม่ทั่ว แต่ว่าข้างล่างนี่คือชื้นมากนะคะ ก็เมื่อเขาไม่ได้รับความชื้นน่ะ เขาจะมางอกได้ยังไงใช่ไหมล่ะ อืม ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดนะคะ ที่ ที่มุมเกษตรพลาดไปนะคะ ก็เป็นการเรียนรู้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ตัวของมุมเกษตรเองด้วยนะคะ หัวนี้เขาเริ่มที่จะแตกหน่อแล้วนะ มุมเกษตรจะรื้อเขาออก แล้วก็ปลูกให้ลึกกว่านี้นะคะ นี่ฝังให้ลึกลงไปอย่างน้อยหนึ่งนิ้วนะคะ นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็เราก็อย่างที่ว่าก็คือเราควรจะเหลือขอบถุงนะคะ เห็นไหมพวกนี้เนี่ยคือตื้นมากแล้วแบบเขาไม่ได้น้ำความชื้นไม่พอด้วยนะคะ ทำให้เขาไม่ ไม่ขึ้นนะคะ เป็นจุดเล็กๆนะคะ ที่แบบ ถ้าเราพลาดไปแล้วก็มีผลกับ เอ่อ หัวไม้หรือว่าต้นไม้ของเราที่ปลูกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะ ควรที่จะ ศึกษานะคะ ก่อนที่จะปลูก เอ่อ ต้นอะไรเนี่ย เราก็ควรที่จะศึกษานิดนึงนะคะ หาเวลาศึกษา หาข้อมูลนิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ผิดพลาดเสียเวลาเหมือน เหมือนมุมเกษตรนะคะ มุมเกษตรนี่ก็แบบ เออ ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ รู้ทั้งรู้ว่าควรจะปลูก ปลูกลึกลงไปนะคะ ก็แบบ โอ้โห อาจจะเป็นเพราะว่ามุมเกษตรเนี่ยใส่ดินเยอะด้วยแหละตอนปลูกอะ ก็คือใส่ดินเต็มถุงนะคะ เออ เต็ม เต็ม เต็มขอบถุงเลยนะคะ แล้วพอเราฝังลงไปหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วพอแบบเรารดน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็ปุ๋ยหน้าดิน เออ พวก พวก พวกอะไรนะ ดินที่อยู่ตรงหน้าของถุงเนี่ย คือเขาก็จะแบบ เอ่อ กระเด็นออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเขากระเด็นออกไปบ้าง ก็คือก็จะแบบเหลือดินที่คลุมอยู่ เอ่อ คลุมหัวไม้อยู่แค่บางๆนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเรารดน้ำเนี่ยข้างบนนี้จะไม่ค่อยชื้นเท่าไหร่นะคะ ก็เขาจะไปชื้นตรงล่างๆขอบถุง ล่างๆก้นถุงแบบนี้ ก็คือ เอ่อ หัวไม้ของเรานะ ได้รับความชื้นไม่เพียงพอด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เขาไม่งอกนะ แต่เท่าที่ดูก็คือทุกหัวสมบูรณ์นะคะ เห็นไหมมุมเกษตรฝังตื้นมากนะคะ พลาดไปแล้ว แต่ว่าพวกนี้ก็พยายามงอกนะคะ เขา โอ้โห น่าสงสารมากนะคะ แกลดิโอลัสชุดนี้ของมุมเกษตรนะคะ ความผิดพลาดนะคะ น่าสงสารมาก เขาพยายามงอกนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรต้องหา อะไรมา เอ่อ มา มาใส่ให้เขานะคะ ต้นนี้รากลึกมากนะคะ นี่ รากลึกมาก แต่ว่า มุมเกษตรก็ จะขุดให้ลึกๆนะคะ แล้วก็วางหัวเขาให้ลึกลงไปอีกนิดนึงนะคะ เสียใจ เสียใจที่แบบ ทำน้องเขา แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมุมเกษตรจะ ให้เพื่อนๆดู ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นต้นแรกๆนะคะ ที่เขาเกิดนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็แบบเห็นไหม แบบนี้ก็คือหัว หัว ถ้าหัวเขาตื้นขนาดนี้เนี่ย เขาก็จะเอ็นเอียงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะ ควรที่จะเหลือขอบถุงเขาไว้อย่างน้อยหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็ถ้าต้นไหนที่เอ็นแบบนี้เนี่ย เราจะได้แบบ เอ่อ กลบดินไปฝังที่โคนของเขานะคะ หัว หัว หัวไม้ของมุมเกษตรอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหม ฝังตื้นเกินไปนะคะ เขาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะทำให้เขา ไม่มั่นคงนะคะ ไม่สามารถประคองต้นของเขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าเอา อย่าปลูกแบบมุมเกษตรนะ มุมเกษตรนี่อย่างว่าก็คือพลาดไปแล้ว แก้อะไรไม่ได้แล้วก็ เอ่อ รอ รอโอกาสต่อไปนะคะ เรา เราจะมาแก้ไข แก้ไขข้อผิดพลาดนะคะ ที่จริงมุมเกษตรสั่งแกลดิโอลัสมาอีกชุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวปลูกแล้วมุมเกษตร ค่อยทำคลิปให้เพื่อนๆดู อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็รอบนี้นะคะ เราจะพยายามนะคะ พยายามปลูกให้เขาลึกๆนะคะ ก็ เราก็จะมาลุ้นกันเนาะว่า แกลดิโอลัสชุดนี้ของมุมเกษตรเนี่ย เขาจะ บาน บานตอน ตอนหลังจากปลูกไปกี่เดือนนะคะ ปกติแกลดิโอลัสเนี่ยก็คือ เอ่อ อายุ อายุการออกดอกของเขานะคะ จะอยู่ที่ สามเดือนนะคะ ประมาณสามเดือนนะคะ เขาก็ออกดอกแล้วนะคะ แต่ว่าชุดนี้ของมุมเกษตรเนี่ยไม่มั่นใจเลยจริงๆนะคะ เพราะว่า มุมเกษตรอะปลูกเขาตื้นเกินนะคะ เขาก็เจอปัญหาในเรื่องของการงอกช้าบ้าง ต้นไม่ค่อยโตบ้างอะไรบ้างนะ จริงๆเราควรจะใส่ปุ๋ยแล้วนะ แต่มุมเกษตรเนี่ยเดี๋ยว เอ่อ ก็คงจะเอาปุ๋ยมาใส่ให้กับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะ จะ หาวิธีนะคะ เอ่อ ทำให้เขาอย่างว่าก็คือเขาตื้นเกินนะคะ จะหาวิธีแบบ อย่างว่าก็คืออาจจะใส่กระถางหรือว่าใส่ถุงนะคะ แล้วก็กลบหัวเขาให้ลึกกว่านี้นะคะ แล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยทีหลังนะคะ แล้วก็ ก็คงต้องแยกดูแลนะคะ ระหว่างต้นที่แบบเขาสูงแล้วกับต้นที่เพิ่งงอกนะคะ จะได้แบบใส่ปุ๋ย อะไรพวกนี้ให้ให้ตรงช่วงเวลาของเขานะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ปุ๋ยสามารถใส่ปุ๋ยคอกอะไรไปได้นะ หรือว่าถ้าไม่ใส่ก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ใส่เนี่ยบางทีต้นเขาไม่สมบูรณ์ก็อาจจะให้เขาออกดอกช้าหรือว่าไม่ออกดอกนะคะ เพราะว่าหัวไม้ชุดนี้ของมุมเกษตรเนี่ยค่อนข้างจะเล็กนะคะ โอเค วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูต้นแกลดิโอลัสนะคะ ที่มุมเกษตรปลูกไว้อายุ สอง เดือนกับ สิบ วันนะคะ ว่าเป็นยังไงแล้วก็เรามาเจอข้อผิดพลาดต่างๆ แล้วก็เอ่อเราจะหาวิธีแก้ไปพร้อมๆกันเนาะ ยังไงเพื่อนๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะแบบ ติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรนะคะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกแกลดิโอลัสไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อนๆที่มีประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับการปลูกไม้เมืองหนาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกลดิโอลัสหรือว่าอะไรก็ตามสามารถคอมเมนต์นะคะ แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะที่อยากจะปลูกไม้ตัวไหนนะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาปลูกนะคะ อยากเห็นก็อยากเห็นวิธีปลูก อยากเห็นวิธีการดูแลนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกมุมเกษตรได้นะคะ ว่าให้มุมเกษตรปลูกไม้ตัวไหนให้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย มุมเกษตรจะได้แบบไปหามาปลูกนะคะ ไปศึกษาวิธีการปลูก แล้วก็หามาปลูก แล้วก็เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ